ม สำหรับอาสตอม ขบวนด่วนดำ ผ่านเข้ามาที่ บางซื่อ จอดรอทาง ได้หัวรถจาก อัลสตอมสี่สี่หนึ่งเก้าเจ้าเดิม เจ้าประจำ วันนี้ก็นำพาทุกคนมาที่หน้าโรงรถจักรดีเซลบางซื่อนะครับมารอรถไฟชมขบวนต่างๆนะเดี๋ยวก็จะมีขบวนรถขนหินโรยทาง บรรทุกผ่านมานะฮะอาจจะวิ่ง ไล่ข้างๆขบวนรถด่วนดำนี่แหละ เดี๋ยวเราก็รอกันก่อนนะฮะตอนนี้เปิดไฟหน้าแล้ว หันกลับมาก็เป็นรถด่วนดำนะครับโอ้ข้างหลังนั้นรถหินนะครับนึกว่ารถอะไรมา เป็นรถหินโรยทางครับอืม นี่ก็ได้รถ ด่วนดำอีก เพิ่มเข้ามาครับ เจ้าที่กำลังบำรุงพื้นที่ดูแลทาง เข็นกันเต็มที่ ระหว่างนี้มีรถหินแทรกมาก่อนนะครับ ตีคู่ รถด่วนดำมา ขบวนรถหินโรยทาง สี่ห้าสองสามรถจาก จี อี เอ เป็นตู้บอเอ่อโบกี้บทขนะครับ โบกี้ hopper wagon ดี เอช ดับเบิลยู เจ้าที่เตรียมเทข้าง จะเปลี่ยนเวร จี อี เอ สี่ห้าสองสามทำขบวนแล้วก็เปลี่ยนคนด้วยนะครับ ชุดหินโรยทาง โบกี้ เทข้างนะครับบทข นี่ฮะรถบทขโบกี้ hopper wagon เราก็จะหมุนตรงนี้ครับตรงพวงมาลัย หมุนเสร็จเปิดคลายครับหินข้างๆก็จะโรยลงมาที่ด้านข้างนี้นะฮะ นี่ครับเราจะเห็นหินอัดแน่นอยู่ พร้อมที่จะเปิดโรยทางลงมา ส่วนด่วนดำก็ยังน่าจะจอดรอทางอยู่นะครับ ได้เป็น อัลสตอม สี่สี่หนึ่งเก้า เช่นเคย หัวเดิมเจ้าประจำ นี่น่าจะเป็นบทขรุ่นเก่านะครับ แต่ก็ยังใช้งานร่วมกันได้ พ่วงมาคันเดียวด้วยนะแหม หมดสวยเลยมีแหว่งมาอันหนึ่ง ขบวนด่วนดำได้เวลาออก นี่น่าจะ ครองแชมป์นะครับทำสถิติสูงสุดผู้ทำขบวนด่วนดำแน่เลยไม่มีใครมาล้มเขาได้แล้วล่ะ สำหรับ Alstom สี่สี่หนึ่งเก้า สถิตินี้ มีไว้เพื่อ คันนี้คันเดียว สี่สี่หนึ่งเก้า ทำไปทำกลับ ทำรับทำส่งอ่ะ จอด ส่งของ แล้วก็ขวางทางใครจะมาใครจะไป ไม่ได้ไป ใครจะมาไม่ได้มา ใส่แว่นรอเลยนะครับเจ้าหน้าที่เมื่อกี้ยิ้มให้กันทักทาย เราก็ยิ้มตอบครับยิ้มทักทายกันเจ้าหน้าที่อารมณ์ดี ทำหน้าที่ เป็นพครน่าจะมีความสุขในการขับรถครับ ขับบ่อยๆก็คงไม่ไหวนะบางคน อาชีพนี้ก็เหนื่อยนะฮะ อาจจะรักอาจจะชอบในครั้งแรกอยู่ไปนานๆ ก็อาจจะรักมากขึ้นก็ได้หรือบางคนอาจจะแบบอิ่มนะอิ่มตัว มีครอบครัวมีลูกมีเต้าต้องดูแลในการที่ต้องขับรถไป ไปเช้ากลับอีกวันนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มห่างหาย หายหน้าหายตาจาก ครอบครัวนะครับ ก็ถือว่าเป็น กลุ่มหนึ่งที่เสียสละ ถ้าใครที่ประจำอยู่กับที่อยู่ประจำสถานีก็อาจจะได้อยู่ กับครอบครัวอยู่กับคนที่รักที่ชอบ มันก็แล้วแต่คนละครับบางคนก็ชอบไปไปมามา ไม่ชอบอยู่กับที่ก็ขับรถก็คงจะ เป็นสิ่งที่รักที่ชอบจริงๆก็ จัดสรรเรื่องเวลาของครอบครัวนะฮะทุกคนก็น่าจะ จัดการกันเองของใครของมันแล้วแต่ภาระ แต่ถามว่าทำในสิ่งที่ชอบที่รัก แหมความตั้งใจอยากขับรถไฟอยู่แล้วนี่ถือว่าทำในสิ่งที่รักแล้ว อย่างอื่นคงไม่น่ามีปัญหาครับ ตอนนี้รถยังจอดอยู่เจ้าที่ขึ้นไปแล้วน่าจะรอสัญญาณให้ทาง อืม มีขบวนสามสี่ศูนย์เข้ามาครับ รถจากแก่งคอย เป็นรถดีเซลรางแค่สองคันเท่านั้นทำขบวน แก่งคอย กรุงเทพ อันนี้เจ้าที่บำรุงทางนะครับเดินตรวจสอบ เช็คราง อันนี้รถพอชำรุดนะฮะ รถพอชำรุด ที อี เค สี่ศูนย์ศูนย์ห้า ลากรถดีเซลรางนะครับ เอามาส่งที่กรุงเทพ ตอนนี้ก็จอดรอทางอยู่ รอทางอยู่ที่บางซื่อ รอ รอเวลาออกของรถพอชำรุดนะฮะพ่นควันอยู่ ที อี เค สี่ศูนย์ศูนย์ห้า ทำสีด้านหน้ามาใหม่ บำรุงมาใหม่ออกวาระมา ทำสับเปลี่ยนอยู่นะครับ ส่วนตัวยังไม่ได้เห็นเอามาทำขบวนโดยสาร อาจจะไปวิ่งสายตะวันออก ตอนนี้ก็จอดรอ